10,000แล้ว ไปเกาะนั้นดีฟ่า Yeah ได้อะไรโอไฮโอป๊อปแคท หุย ป๊อปแคท บึบ น่าจะดีหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันดูก่อนนะระดับมันเป็นระดับอะไรเอาระดับสีม่วงไม่เท่าไหร่เราต้องไปเกาะไหนเอ่ยเกาะโน้นโอเคถูกต้องไป โอ้ ดูมันทำ มาดิมาดิ จะเท่าไหร่กันเชียวจะเท่าไหร่กันเชียว ไปไหน ไปไหนไปไหนพวก ไปไหนพวกฮีฮี อ้าว หนีกันซะแล้ว ผมว่าเราฟาร์มตรงนี้ดีกว่าฟาร์มบอสมาดีกว่า มีตัวเกิดมีตัวเกิด อีวิวนูบ ก่อนไหนก่อนนี้ปะ ก่อนโมไอ บึ๊บ อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ก่อนนี้ รับไว้ก่อน ก่อนนี้ โอเคถูกต้อง เราเข้าไป ไม่ก่อนเข้าไปเราต้องเอาอันนี้ก่อนนะทุกคน โอเคทุกคนเราได้มาถึง12อัน เราจะทำได้6รอบนะ ชุบ โอเคมา แล้วก็เดี๋ยวจะมีคนมาช่วยเราอย่างแน่นอน อุ้ยลืมรับ quest อุ้ยนี่ไงพลังของมันแน่นอนถ้าอย่างเงี้ย ได้ดิ ได้เลยพวก เปิดดิวะ นั่นแหละ มาดิ ดิ ไม่เลิกไม่ลาเหรอ อุ้ย ผมได้อะไร ไอเทม ไม่ใช่ พลังพิเศษ ไม่ใช่ อุปกรณ์เสริมนี่ไง damage อาวุธ นี่เลย ตาย สวย มา ตัวสุดท้ายเราจะได้ดาบนั่นไหม หรือว่าจริงๆแล้วมันไม่ drop เฮ้ย อย่าบอกนะ อันเดิมปะเนี่ย ใช่ไหม อาวุธ ไม่มีนั่นไง ได้อันเดิม <sighs> มันน่าจะมีแค่นี้แหละ ผมคิดว่า หมดแล้ว ผมหมดแล้ว เสียงอะไรอะ ตึง ตึงอยู่นะ ถึงไหม ถึงไหม 250 เฮ้ย 2,250 ถึงไหม ไม่ถึง มันน่าจะ drop แค่นี้เลยนะ คอนโด ผมคิดว่า แล้วเรามาดูกันว่า ตอนนี้ ability เราเท่าไหร่แล้ว แต่ละอย่าง อุ้ย เวล4ตันแล้ว เพิ่ม damage 100 พลังป้องกัน 50 อันนี้ยังหนึ่งอยู่ ใช่ไหม ก้าวพริบตา1ครั้งก็คือ ใช่ด้วย ใครมา trade แล้ว อะ จะเอาอะไรจ๊ะ ผลเหรอ ให้ฟรีเหรอ ให้ฟรีเอานะ กดเลย ไม่ให้ก็ไม่ต้องเอา เตรียมตัวออกเดินทางได้ 3 2 1 เอาไปละ โอ้เป็นหมื่นเลยเหรอ ไม่เอา ลงน้ำไปก่อน ลงน้ำไปเลย ใช้อันนี้ดีกว่า 2,200น่าจะก่อนนี้แหละก่อนสุดท้ายละนี่แหละ แล้วก็แท็กเลย นี่ไง500 เมตร พูดได้ยาวๆนะถ้าอย่างเงี้ยทุกคน <laughs> ชอบว่ามีเสียงด้วยอะ ว่าทำไมมันตีเบาจังอะ โอ้กระจอกเกิน ต่อไปคือตรงไหน ถ้าเป็น monster ผมไม่เอานะ ต้องเป็นบอสเท่านั้น โอเค งั้นกลับไปซื้อตัวเดิมก่อนแล้วกัน บอสใช่ไหม ใช่บอสไหม โอเค ถ้าเป็นบอสก็ยาวๆ มีเซอร์บี รู้สึกว่า ถ้าเป็นบอสที่เราไม่ได้เสกมาเนี่ย มันจะแบบว่า โจมตีกระจอกกอกง่อยมากเลยนะ เลือดก็น้อย อุ้ย มันนี่แบ็ค 30% พรเสริมเหรอ ไม่ใช่ ไอเทม อุ้ย ว้าว ว้าว เอาไปทำอะไรได้อะไม่ธรรมดา อุ้ยคืออะไรอ่ะอันเนี้ย อุ้ยนี่ไม่ใช่ลิโล แต่ผมกลัวเราจะตายแบบรอบนั้นนะดิ อ่ะ กดหน่อย เตรียมตัวนะ เตรียมตัวโดนไอ้นี่จ้าเอ๋ได้เลยเชื่อผมเหอะ เชื่อผมเหอะ เอาแน่ มันเอาแน่ ปิดตาทุกคน ปิดตา เอา เผลอกด sorry sorry โอเค ไม่มีอะไร ถือว่ารอดตัวไป ไปหาไอ้3อัน อันใหญ่ๆ มันจะอยู่ตรงไหน นู่นไง นู่นไง ซ้ายมือ อุ้ย แป๊บเดียวเหลือ500,000แล้ว โอ้ ตีกันอย่างแรง กลับบ้านแล้ว อุ้ยอะไรอ่ะ มีแมน อย่าบอกนะมันนี่แบ็คอ๋อ5อัน ของคุณสำหรับอาวุธ บ้อง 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 1 ล้าน อุ้ย5เราต้องเอาอีกเท่าไหร่อีก3ป่ะ นั่นไง ผมว่าแล้ว แม่งดรอป มาทุกคนเราจะได้อะไร บอง บ้อง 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 บ้องคุง 1 ล้าน แลกเปลี่ยน เราจะพุ่งไปหา ยาฮู ปล่อยหมาหมาผู้หมาปิ้ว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  ลากันไม่ด้วย ผู้หมา